สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เอ่อ ชื่อเจนค่ะ อยู่นี่เอิ้นเจน เอิ้นเจ้ย เอิ้นหลายชื่อค่ะ มาอยู่ อยู่ อยู่สวีเดนก็เข้าปีที่แปดแล้วค่ะ อยู่ไปแบบอยู่คาบเกี่ยวประมาณช่วง พ.ศ. สิบสอง สิบสาม มื้อนี้ก็คิดอยากทำคลิป ทำช่อง YouTube เจ้าของขึ้นมาแบบบางทีเรามาอยู่นี่ บางทีมันก็เป็นจุดที่อยาก อ่า มีประสบการณ์ การเรียนหนังสือ การเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกด้วยตัวเอง อ่า การทุกสิ่งทุกอย่างน่ะค่ะ เราต้องเข้มแข็งด้วย ด้วยขาของเราเอง นี่มันก็เข้าปีที่แปดก็เลยแบบ เออ ประสบการณ์เจ้าของก็จะน่ามีเพียงพอแล้วก็เลยก็แค่มาอยาก อ่า อยากจะเว้าสู่ฟัง เพื่อคนที่กำลังชมคลิปอยู่นี่ อ่า มีความสนใจหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน อยู่เมืองนั้นเมืองนี้ อยู่ประเทศนั้นประเทศนี้เป็นแบบใด หรืออยู่บ้านเราเมืองไทยเราจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เป็นแบบใด ใช้ชีวิตอยู่แบบใด อ่า เจนก็มีลูกสองคนน่ะค่ะ ลูกสาวคนหนึ่งอายุสิบสี่ขวบ เพิ่นมาอยู่ เอาเพิ่นมาอยู่สวีเดนนำก็ตั้งแต่นู้นแหละค่ะ พ.ศ. สิบหก เพิ่นมาเข้า อ่า มาเข้า ป.สี่ อยู่นี่ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ ม.สอง แล้ว เทียบเกรดประมาณ ม.สอง บ้านเรา ลูกชายก็ เพิ่น เพิ่นเกิดอยู่นี่ ลูกชายเพิ่นชื่ออเล็กซานเดอร์ ลูกชายอเล็กซานเดอร์ภูมิ มีชื่อไทยเป็นชื่อกลางนำ ชื่อไทย ก็สิมักเอิ้นน้องภูมิ อยู่บ้านก็สิเอิ้นภูมิ เอิ้นหยังเพิ่นก็หันคือกัน แล้วก็พยายามจะเว้าภาษาไทยกับลูก เว้าภาษาไทย ภาษาอีสาน เพราะว่าเจ้ยหรือว่าเจนนี่ก็คนขอนแก่น คนน้ำพอง ก็พยายามฝึกเว้าภาษา ให้รู้สึกว่าเรานี่ มีความรู้สึกว่าอยู่บ้านเรา ต่างก็ก็แค่สิ่งแวดล้อม เอ่อ สิ่งแวดล้อม ภาษา แต่ว่าถ้าเรามีการเรียนรู้ ซึมซับ เราก็จะชิน มีความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในเมืองเมืองนี้ ในชุมชนชนนี้ ในประเทศนี้ อืม อันนี้ก็จะมาเว้าถึงเรื่องเป็นคลิปแรกเนาะค่ะ ก็สิเว้าเรื่อง เอ่อ เรื่องลูก ก็สิ อ่า มีลูกสองคนที่บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับฝรั่ง สิเอิ้นเลาไอ้บูธ สิมักเอิ้นเลาไอ้บูธ เป็นฝรั่ง เพิ่นก็หา หาเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันนี่แหละค่ะ ยังเจ้ยมาอยู่นี่ เจ้ยก็พยายามเรียนหนังสือเนาะค่ะ รัฐบาลเพิ่นสิให้เรียน ปรับพื้นฐาน พอเรียนได้อีกระดับหนึ่งปุ๊บ เราไปต่ออีกระดับหนึ่งเหมือนระดับประถมทีเนี้ย พอประถมจบประถมเสร็จปุ๊บ เทียบประถมปุ๊บ เราจะสามารถไปต่อในสายอาชีพได้ ม.ม.ต้น อืม มาสายอาชีพ พอจบสาย อ่า เขาจะเอิ้นกรุน ก็คือสายเปรียบเทียบก็คือม.ต้นบ้านเรา พอจบม.ต้นปุ๊บ เราก็จิสามารถ ไปต่อสายอาชีพได้ ตอนนี้เจ้ยกำลังเรียน เจ้ยเจน เอิ้นได้คือกันค่ะ ตอนนี้เจ้ยกำลังเรียน อ่า สาขาวิชาชีพค่ะ วิชาชีพผู้ช่วยพยาบาล ก็ คำว่าผู้ช่วยวิชาชีพพยาบาลก็เหมือนที่รู้ๆกันนะคะ อยู่นี่สังคมบ้านเขาเจ้าจะอยู่กันแบบ อ่า คนเฒ่าคนแก่จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านพักคนชราเนาะค่ะ มันก็สิเป็นการสร้างอาชีพก็คือ มีคนเข้าไปดูแลผู้เฒ่า คนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุที่บ้านพักคนชราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันก็เลยกลายเป็นการสร้างงานแบบ อ่า มีงาน งานกะเช้า กะเช้า เลิกประมาณบ่าย แล้วก็ควบบ่ายไปฮอดกลางคืน ประมาณ สามสี่ ทุ่ม แล้วก็สิมีกะ กะดึก ที่ อ่า ทำงานไปฮอดสว่าง มันก็จะวนอยู่เนี่ยค่ะ ทีนี้มันก็เลยเป็นการแบบ อาชีพอยู่นี่มันก็บ่ บ่สามารถให้เราเลือกได้หลาย เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลคนนั้น อย่างเจ้ยก็คือ บ่ได้ อ่า มีวุฒิมาสูงจากเมืองไทย บางคน อ่า จบ อ่า ปริญญาตรี จบคุณหมอ จบเภสัชมา เพิ่นก็มาแค่เทียบวุฒิเรียน เรียนปรับภาษาพื้นฐานประมาณสองปี ถ้าเปรียบเทียบ อ่า จั่งเพื่อนบ้านเนาะค่ะ เพิ่นมาจากประเทศ อ่า อ่า อิหร่าน เพิ่นเป็นหมอฟันทั้งผัวทั้งเมียมาจากอิหร่าน เพิ่นก็มาเรียนปรับภาษาอยู่ประมาณสองปี เพิ่นก็ ก็เข้าไปในสังคมแรงงานของเพิ่นเลย ก็คือในเกี่ยวกับ อ่า หมอฟันทันตกรรม ทันตะ อิหยังอะ ทันตแพทย์อะค่ะ แล้วก็อย่าง อย่าง อย่างเจ้ยเนี่ยแค่ เป็นคนธรรมดาวุฒิเรียนบ่ได้จบสูงมาจากบ้านเรา เจ้ยก็ต้องมา มาเริ่มใหม่ก็คือ มาเรียนปรับภาษา ภาษาพื้นฐาน พอภาษาพื้นฐานเสร็จก็จะไปเป็น ประถม ประถม แล้วก็ม.ต้น พอม.ต้นปุ๊บ ก็สิ อ่า ไปต่อสายวิชาชีพ อันนี้ก็คือแบบคร่าวๆนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคลิปหลายๆคลิปที่คน อ่า คนอื่นเพิ่นจะให้คำแนะนำไปแล้วว่า มาอยู่สวีเดนต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เริ่มแบบใด ไปตามสเต็ป แต่ก็คืออย่างเจนมาเว้าสู่ฟังก็คือว่า สเต็ปแบบคร่าวๆ รวบรัดว่าเออตอนเนี้ย เราผ่านมาหมดแล้ว การเรียนปรับพื้นฐานนั่นนี่ ตอนนี้ก็คืออยู่ในสายวิชาชีพ อ่า ที่บอกว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนาะค่ะ สายวิชาช่วยผู้ช่วยพยาบาล วิชาชีพพยาบาลเนาะ ก็ที่บอกอะก็คือมันก็สามารถ อ่า วิชาชีพนี้สามารถไปต่อ อ่าสาขาอ่า กู้ภัยก็ได้เนาะค่ะยังไปนำอ่า พยาบาล ambulance ไปนำรถ ambulance ไปอยู่นำโรงพยาบาล ต่อไปหลายแบบสายตรงๆสูงๆไปได้อีกแต่สำหรับเจ้ยก็คือว่า คิดว่าพอแล้วสำหรับ สำหรับเรานะคะ ก็คือพอใจที่จะโอเคละจบแค่ตรงนี้ถ้าจบ ผู้ช่วยพยาบาลปุ๊บ ก็ หางาน ตอนนี้ก็คือตอนนี้เจกำลังเรียน เรียนเด็ดเพิ่งเทอมแรกมันจะมีสามเทอมเนาะค่ะ ใช้เวลาประมาณเกือบสองปีปีกว่าๆ ประมาณสิบแปดเดือนค่ะ ตอนนี้เจก็คือเทอมแรก แล้วช่วงเทอมแรกตอนนี้ก็คือช่วงนี้ในสวีเดนก็จะเป็นช่วงอ่า ซัมอ่าซัมเมอร์ พนักงานของเขาเจ้าพนักงานประจำก็จะ ไปพักร้อนกันเจก็เลยอาศัยช่วงเนี่ย ไปสมัคร ไปสมัครงานซัมเมอร์ เพื่อที่จะเป็น ประสบการณ์ในสายอาชีพตัวเองเจก็ได้ไปไปได้งาน เป็นพนักงานอ่า extra เป็นพนักงานซัมเมอร์ อ่าอยู่นี่แหละค่ะแถวใกล้บ้านเป็นบ้านพักคนชราคือกัน ก็คือมื้อนี้ ตอนที่ใจเว้าอยู่นี่ก็ประมาณ จักโมงดีเนาะ ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบของสวีเดน วันนี้เจได้ไปอ่า เป็นเขาเรียกไปยืนกะ กะบ่ายค่ะเดี๋ยวเจจะเข้างานเที่ยงแล้วก็ไปเลยอีกที่ สาม สามทุ่ม เนี่ยก็คือเป็นช่วงกะบ่าย กะก็ดีค่ะ คิดว่าดีก็เป็นประสบการณ์ เอ่อ มื้อนี้เป็นกะอากาศดีๆ ก็เลยมีความรู้สึกเอออยากมา อัดคลิปเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ กะพอได้พอได้เว้าได้แนะนำตัวกะ ก็รู้สึกว่า อ่าอาจจะมีคนสนใจหรือว่า อ่า ติดตาม การใช้ชีวิต ของคนไทยตัวน้อยๆคนหนึ่งกับครอบครัวที่สวีเดน แล้วก็ ก็แล้วก็อยากอยากมีอาชีพ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาค่ะใช้เวลามากๆคิดเบิ่งว่าจะมาอยู่ จะมาอยู่นี่ <laughs> เจ้ยเจน มาอยู่นี่ ก็เข้าปีที่แปดเป็นความภาคภูมิใจว่า เป็นปี ปีแรกๆที่ได้งานซัมเมอร์ ในสาขาที่เจ้าของกำลังเรียนพอดี ก็คือผู้ช่วยพยาบาล ผู้ช่วยวิชาชีพแต่ผู้ช่วยพยาบาลวิชาชีพค่ะ ปีที่แล้วปีที่แล้วเจ้ยก็เจ้ยก็ได้งานค่ะได้งานน่ะ ซัมเมอร์คือกันช่วงนั้นก็กำลังเริ่มเริ่มเรียน กำลังรอเรียนรอเปิดเทอมช่วงนั้นเจ้ยไปได้งานเอ่อ เป็นแม่บ้านทำความสะอาดค่ะ อยู่นี่บ่สามารถ สำหรับสำหรับเจ้ยเอง เจ้ยสิบ่เกี่ยงงาน มีงานอิหยังมานี่เจ้ยสิสิเฮ็ดหมด ห้าบาทสิบบาทเจ้ยก็ไปค่ะ เพราะว่า เราเรามีความว่าเรามีครอบครัว แล้วก็เรามีครอบครัวที่บ้าน มีพ่อกับแม่ ที่จะต้องดูแล เรามีครอบครัวของเราเองที่ที่นี่ที่สวีเดน มีลูก มี อ้ายบุตร มีสามี ที่ที่อยู่นำกัน ก็คือ เราต้องทำหน้าที่ของเรา เป็นแม่ที่ดีแล้วก็เป็นลูกที่ดี ให้พ่อกับแม่เราที่เมืองไทย ก็คือเลยเลยบ่อยากแบบ แบมือขอแต่อ่าขอแต่เงินฝรั่ง เราเฮ็ดจั่งใดเราสิมีความรับผิดชอบ ช่วยเหลือครอบครัวของเรา ก็คือต้อง ต้อง ขวนขวายหาความรู้ต้อง ต้องอ่า speed ตัวเองน่ะค่ะ active ตัวเอง ใฝ่หาความรู้ประสบการณ์รอบตัว เพราะว่าภาษาอยู่นี่ ที่รู้รู้กันก็คือสวีเดน เพิ่นจะใช้ภาษา Swedish เหลี่ยมตารู้สึกว่า เจ้ยสิเกิดอาการเหลี่ยมตา เพราะว่าตอนนี้มานั่งรับแดดอยู่ข้างนอก อากาศกำลังดีค่ะ อากาศ ก็เลยมานั่ง เว้าสู่ฟัง อยู่ข้างนอก ขออนุญาตใส่แว่นตา ปิดบดบังสายตาจักหน่อยเด้อค่ะ ก็คือ เอ่อ เราต้อง active เจ้าของเนาะค่ะ เพื่อที่จะแบบใฝ่คว้าหาความรู้ พี่รุ่นพี่คนไทยที่ เอ่อ รู้จักกัน หมู่ที่รู้จักกัน เพิ่นก็ คือทุกคนก็ต้องก็ก็ ใช้คำว่า ขวนขวายหาความรู้หาประสบการณ์ บ่มีผู้ใดที่จะแบบ อืม อยู่บ้านซื่อซื่อ โดยที่แบบ บ่ บ่ active ตัวเองอะ อาจจะเป็น คนส่วนมากรู้สึกว่าคนไทยขยันค่ะ ขยัน เข้าป่า หน้าซัมเมอร์เข้าป่าหาเห็ด มีงานอย่างเจ้ยเองก็คือไปคือกันนะคะ ไปป่าหาเห็ด ไปตักลูกบลูเบอร์รี่ ลูกราสเบอร์รี่ เอามาขาย เอ่อ ก็มันก็โอเคนะคะ ถ้าเราขยัน มีคำเดียวเลยถ้าเราขยัน อยู่ไสเราก็ เราไปอยู่บ้านใดเมืองใด เรา เราก็สิมีความสุขบ่อดตายค่ะ มีกินมีอยู่มีใช้ มีเหลือมีเก็บ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เอ่อ ขอบคุณที่ฟังกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิหาแนวมาเว้ามาสู่เว้าสู่กันฟัง เพราะว่า เอ่อ อย่างการเรียน การเรียนก็เว้าเกริ่นๆไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็มันจะมีการทำใบขับขี่ การเฮ็ดใบขับขี่ เดี๋ยวจะเอามาเว้าสู่ฟังในคลิปหน้าเนาะค่ะ การทำใบขับขี่ การใช้ชีวิต การหางาน การดูแลลูกเต้า การใช้ชีวิตในเมืองไกลค่ะ ขอบคุณที่นั่งฟังกันนะคะ ก็เป็นคลิปแรกก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ